สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานนะครับจากเพจคลินิกห้องน้ำนะเข้าดำเนินงานนะตรวจเช็คแล้วก็แก้ไขนะฮะปัญหาที่ลูกค้าเจอคือห้องน้ำมีกลิ่นนะฮะแล้วก็น้ำรั่วซึมขอบโถให้เราสังเกต จะมีคราบน้ำนะฮะคราบน้ำรั่วมาตามขอบโถนะโอเคชักโครกนะฮะเป็นของ Kohler เป็นสุขภัณฑ์ชิ้นเดียวนะฮะระบบ flush siphon jet class ห้านะฮะแล้วก็ใช้กับฝา washlet คือฝาไฟฟ้านะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการรื้อถอดออกมาเพื่อตรวจเช็คว่า ห้องน้ำมีกลิ่นเพราะอะไรน้ำรั่วซึมขอบโถเพราะอะไรเดี๋ยวดูกันนะครับหลังจากที่เรารื้อโถชักโครกออกมานะฮะชักโครกเป็นแบบเดือยเซรามิกลงพื้นนะสิ่งที่เราเจอคือนี่ ระยะท่อไม่ได้สามศูนย์ห้า มีการผ่าสไลด์นะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแต่งปูนดีหน่อยนะแล้วก็ปั้นปูนเป็นโดนัทแล้วก็วาง ชักโครกลงนะฮะ สาเหตุที่กลิ่นก็คือเนี่ยช่องว่างพวกนี้นะฮะ หลังจากที่ปูนมันแห้งมันเซ็ตตัวมันก็จะมีช่องว่างนะแล้วก็ทำให้กลิ่นเนี่ยเล็ดลอดออกมาแล้วก็เวลากดฝาน้ำก็จะรั่วซึมออกมาตามขอบโถนะโอเคเดี๋ยวเราจะแก้ไขนะด้วยการ ใส่ตัวเสริมท่อ พี วี ซี นะ แล้วก็ทำให้มันตรง center ท่อให้มากที่สุดแล้วก็ ใส่ตัว gasket กันกลิ่นแล้วก็ติดตั้งกลับนะก็จบห้องน้ำมีกลิ่นและน้ำรั่วซึมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคนะฮะหลังจากที่เรารู้ปัญหาแล้วนะฮะว่าปัญหาเกิดจากอะไรนะเราก็ได้ทำการแก้ไขปัญหานะด้วยการนะฮะ เสริมท่อ พี วี ซี นะฮะให้มันเสมอพื้นกระเบื้องแบบนี้นะฮะแล้วก็ปิดช่องว่างด้านหลังที่มีผ่าสกัดไว้นะเพื่ออะไรเพื่อที่จะบังคับให้ เดือยเซรามิกชักโครกเนี่ยไหลลงตรงไปที่ท่อสี่นิ้วเลยนะฮะด้วยการทำให้เสมอพื้นแล้วก็ใส่ตัว gasket แบบนี้ ใส่เวลาเราวางเราก็จะเอาให้เดือยเซรามิกเนี่ยตรง center นะน้ำทุกหยดที่มาจากชักโครกมันก็จะไหลผ่านในตัวถ้วย gasket ตัวนี้ลงไปที่ท่อ พี วี ซี สี่นิ้วนะแล้วก็จะไม่มีช่องว่างให้กลิ่น อ่ามันเล็ดลอดหรือไหลออกมารบกวนเป็นกลิ่นเหม็นนะครับโอเคคราวนี้ก็จะทำการแต่งปูนเพิ่มเติมนะแล้วก็เอาชักโครกวางให้ตรง center ท่อน้ำทิ้งก็จบปัญหาเรื่องน้ำรั่วซึมขอบโถแล้วก็กลิ่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำคัญสุดต้องวางให้ตรงแบบนี้นะฮะอย่าขี่ซ้ายขี่ขวาขี่หน้าขี่หลังนะครับโอเคจบสวยงามครับ โอเคนะฮะหลังจากที่เราแก้ไขเรียบร้อยติดตั้งกลับไปถูกต้องตรง center ตามหลักวิธีการทุกอย่างเรียบร้อยนะเก็บยาแนวขอบโถเรียบร้อยเคลียร์ความสะอาดเรียบร้อยนะจะพามาดูการทำงานนะฮะแล้วก็มาดูความแตกต่างนะฮะก็คือระบบอ่า Siphon Jet Class ห้า ของ Kohler นะฮะเร็วแรงเงียบนะฮะ ดูกดแล้วปล่อย นี่ฮะเสียงกดปุ๊บมันจะประมาณสามวิมันก็จะดันปฏิกูลลงไปนะฮะเร็วแล้วก็แรงนะฮะจะจะเสียงจะเบากว่า wash down นะฮะโอเคพอเราแก้ไขเสร็จเนี่ยระบบฝัดทุกอย่างปกติไม่มีรั่วไม่มีซึมขอบโถเรียบร้อยนะฮะแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างจากเดิมคืออะไรคือนี่เห็นไหมฮะ ระยะห่างชักโครกนะฮะจะห่างผนังอยู่ประมาณ ห้าถึงหก เซนนะฮะซึ่งทำไมมันถึงห่างผนัง ห้าถึงหก เซนของเดิมเนี่ยระยะท่อน้ำทิ้งนะฮะที่ตรง center ท่อ พี วี ซี สี่ นิ้วจริงๆเนี่ยมันห่างมาที่ สามสิบหก เซนครึ่งถึง สามสิบเจ็ด เซนนะคราวนี้เขาก็เลยสไลด์ถอยหลังนะพอสไลด์ถอยหลังเสร็จเนี่ยไม่มีการปิดช่องว่างนะฮะแล้วก็เวลาวางเนี่ยวางไม่ตรงเดือยเซรามิกเนี่ยไม่ตรง center ท่อนะทำให้น้ำเนี่ยเวลาใช้งานมันก็รั่วซึมออกมาตามขอบโถนะฮะแล้วก็กลิ่นก็จะเล็ดลอดมาตามช่องว่างต่างๆนะคราวนี้ก็คืออย่างที่บอกตอนต้นก็คือเราแก้ไขนะฮะด้วยการ เสริมท่อ พี วี ซี เข้ากับตำแหน่ง center น้ำทิ้งเดิมนะแล้วก็ปิดช่องว่างมิดนะฮะแล้วก็ใส่ตัว gasket กันรั่วกันซึมกันกลิ่นวางชักโครกให้ตรงเดือยเซรามิกตรง center ท่อน้ำทิ้งแล้วก็ติดตั้งกลับก็จบปัญหานะฮะน้ำรั่วซึมขอบโถแล้วก็กลิ่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่จะต้องยอมรับให้ได้ว่าชักโครกจะห่างผนังประมาณนี้นะครับโอเคเคสนี้ก็จบเรียบร้อยสวยงามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ